สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและสงขลาก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร วันนี้เวลา 19:41 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียงที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นบริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งสองพระองค์ทรงแย้มพระสรวลโบกพระหัตถ์ให้กับราษฎรทุกคนโดยราษฎรต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องด้วยความปลื้มปิติที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานีในครั้งนี้ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกด้วยทรงให้ความสำคัญในการทำนุบำรุงและสืบสานทุกศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ซึ่งประชาชนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้ร่วมชื่นชมพระบารมีและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิดพร้อมกันนี้ราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ เวลา 21:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากจังหวัดปัตตานีถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา โอกาสนี้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งทรงเยี่ยมประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและจากจังหวัดใกล้เคียงที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จซึ่งเป็นครั้งแรกที่ชาวจังหวัดสงขลามีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ยังมีศิลปินจากชมรมโนราจังหวัดสงขลาตั้งใจแต่งกายงดงามไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับยังกรุงเทพมหานครเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศประจำปี 2563 ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีและการพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2561 และพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ประจำปี 2561 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา 2560 เป็นวันที่ 1 วันนี้เวลา 16:52 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา 2560 เป็นวันที่ 1 ปีนี้สภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเอกพัฒนาการมนุษย์และครอบครัวแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศการพัฒนาครอบครัวให้มีคุณภาพจึงทรงสนับสนุนประชาชนให้ได้ศึกษาเรียนรู้สามารถนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวรวมถึงสามารถนำความรู้มาพัฒนาสังคมและประเทศชาติได้และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะมาโดยตลอดตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทรงแสดงถึงพระปรีชาสามารถในการวางแผนจัดองค์การการนำการอำนวยการและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ในการถวายความปลอดภัยและถวายพระเกียรติองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดกว้างและให้อิสระในการศึกษาเล่าเรียนแก่นักศึกษาอย่างมาก บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้จึงต้องเป็นผู้ที่มีความเพียรอย่างแรงกล้าความเพียรนี้เป็นกำลังสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้คนเรามีความกล้าคือเมื่อเชื่อมั่นว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็กล้าที่จะทำสิ่งนั้นจนสำเร็จโดยไม่ย่อท้อไม่ละทิ้งไม่ยอมพ่ายแพ้แม้ต้องเผชิญความยากลำบากหรืออุปสรรคปัญหาต่อไปในภายภาคหน้า ไม่ว่าบัณฑิตจะประกอบอาชีพการงานใดก็ตามจึงชอบที่แต่ละคนจะรักษาความเพียรที่มีอยู่พร้อมทั้งฝึกฝนอบรมให้ยิ่งกล้าแข็งอยู่เสมอความเพียรทั้งนั้นจะได้เป็นกำลังส่งเสริมให้แต่ละคนสามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้ดังที่ตั้งใจปรารถนา จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในสาขาวิชามนุษยนิเวศศาสตร์สาขาวิชาวิทยาการจัดการและนิติศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,160 คน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเปิดสอนหลักสูตรต่างๆ 12 สาขาวิชา 78 หลักสูตรแบ่งออกเป็น 5 ระดับคือหลักสูตรปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีประกาศนียบัตรบัณฑิตและประกาศนียบัตร
นายนายนาลัยงามวิทยานนท์นางสาวดารุณีสุดใจ นางสาวบัวพรตำรวจเอกหญิงธันวาดีโชตินนท์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและทรงเยี่ยมสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้เวลา 18:34 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินจากอาคารอเนกนิทัศน์ไปยังลานปาริชาติอาคารบริหารทรงเยี่ยมราษฎรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทรงแย้มพระสรวลและทรงโบกพระหัตถ์แก่ราษฎรที่มารอชื่นชมพระบารมีและต่างพร้อมใจเปล่งเสียงถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปออกหน่วยให้บริการประชาชน ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พันตรีประสานเหมือนพงศ์ผู้อำนวยการกองแพทย์หลวงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการตรวจรักษาประชาชนที่มารับบริการ โดยกองแพทย์หลวงร่วมกับกรมแพทย์ทหารบกโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลศรีธัญญาสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีมาออกหน่วยตรวจรักษาโรคให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนในพื้นที่และผู้ปกครองบัณฑิตได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ให้บริการตรวจสุขภาพประชาชน บริการตรวจโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง ซึ่งได้นำเครื่องมือแพทย์พระราชทานที่ทันสมัยมาตรวจวินิจฉัยอย่างครบวงจร รวมทั้งมีบริการกายภาพบำบัด พร้อมทั้งทันตกรรมอีกด้วย โดยในวันนี้มีประชาชนมารับบริการรวมจำนวนทั้งสิ้น 321 ราย ตรวจโรคทั่วไป 293 ราย โรคที่พบมากได้แก่ค่าสายตาผิดปกติ ตาแห้ง ต้อลม กล้ามเนื้ออักเสบ และเข่าเสื่อม จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าจำนวน 4 คน พร้อมกับพระราชทานกล่องยาพระราชทานและเงินสำหรับเป็นค่าเดินทางไปทำการรักษาพยาบาล ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยนำเฝ้าไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ อีกทั้งยังมีพระราชปฏิสันถานกับคณะแพทย์และผู้ป่วย ด้วยทรงห่วงใยและหาแนวทางการรักษาอย่างถูกวิธี อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นทอดพระเนตรสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.
ขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ได้ร่วมจัดแสดงนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ซึ่งสำนักงานกปร.
โดยศูนย์พระราชดำริ
ได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญ
รับผิดชอบ ดังนี้
ในการสนองพระราชดำริเกี่ยวกับงานพัฒนาด้านต่างๆ
สำนักงานเกิดประโยชน์ต่อประชาชน และให้บรรลุผลตามแนวได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ของพระบาทสมเด็จพระบรมบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและให้บรรลุผลตามแนวพระราชดำริ
ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์
ที่ได้พระราชทานไว้มาตั้งแต่ปี 2495 รวมทั้งสิ้น
เกี่ยวกับ 77 โครงการ จำแนกเป็น 8 ด้าน ดังนี้ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ
4,877 โครงการ
ด้านสาธารณสุข
จำแนกได้ 8 ด้าน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นด้านการพัฒนาแหล่งน้ำมากถึง
จำนวน 59 โครงการ ด้านคมนาคมจำนวน ด้านส่งเสริมอาชีพ
3,336 โครงการและด้านอื่นๆ
จำนวน 347 โครงการ
ประกอบด้วยด้านการเกษตรด้านสาธารณสุข
ด้านสิ่งแวด
ด้านคมนาคม
ในระยะที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามพระบรมราโชบายที่สำคัญ
ด้านสวัสดิการสังคมด้านส่งเสริมอาชีพด้านสิ่งแวดล้อม
ในพระบาทสมเด็จโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานวิภา
ด้านบูรณาการและอื่นๆ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามพระบรมราโชบายที่สำคัญในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ได้สร้างอาชีพให้กับราษฎรในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งเป็นงานฝีมือจากชาวนาชาวไร่เพื่อให้มีอาชีพมีรายได้อย่างยั่งยืนเช่นงานปักงานตุ๊กตาปั้นชาววังจักสานย่านลิเภาจักสานไม้ไผ่ลายขิดผ้าไหมผ้าฝ้ายทอมือ พร้อมกันนี้ราษฎรที่มาออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภายในงานที่จะแสดงนิทรรศการภูมิปัญญาโอท็อปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมศิลปาชีพท้องถิ่นทั่วทุกภูมิภาคทำให้ราษฎรมีโอกาสแสดงงานฝีมือเกิดเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชนซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา 2560 ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 2563 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อมาประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานแก่บัณฑิตผู้ปกครองญาติบัณฑิตและประชาชนทั่วไปอย่างทั่วถึง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกไพบูลย์นาคสกุล วันนี้เวลา 16:58 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระปราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกไพบูลย์นาคสกุลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากภาวะลำไส้ขาดเลือดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 สิริอายุ 88 ปี พลเรือเอกไพบูลย์นาคสกุลเกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2474 ที่จังหวัดราชบุรี เป็นบุตรของนายถมและนางพรหมนาคสกุลเข้าศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมนายเรือในปี 2492 และได้รับทุนกองทัพเรือให้ไปศึกษาจนจบปริญญาตรีวิศวกรบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรีสประเทศอังกฤษ และจบการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านวิศวกรรมไฟฟ้าที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ พลเรือเอกไพบูลย์เป็นผู้พัฒนาและจัดวางหลักสูตรการเรียนการสอนสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าให้แก่โรงเรียนนายเรือเป็นผู้ร่วมบุกเบิกวางรากฐานการพัฒนาเทคโนโลยีด้านระบบไฟฟ้าอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพเรือจากระบบอนาล็อกสู่ระบบดิจิทัลในยุคเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์ฝึกอบรมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นกรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือในปัจจุบัน นับเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับบุคลากรสายเทคโนโลยีของกองทัพเรือสำหรับปฏิบัติงานในกองทัพ รวมทั้งในเรือรบที่มีระบบอาวุธยุทโธปกรณ์อันทันสมัยงานที่ถือเป็นเกียรติประวัติคือการถวายงานสนองเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทางด้านวิทยุสื่อสารตั้งแต่ปี 2511 เป็นต้นมา มีผลงานวิจัยออกแบบพัฒนาและติดตั้งระบบเฝ้าตรวจการหาทิศการแพร่คลื่นความถี่วิทยุตามพระราชดำริจนกระทั่งสำเร็จผลได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 4 นอกจากนี้ยังมีผลงานในกองทัพเรือได้แก่การควบคุมระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์และการไฟฟ้าอาวุธในเรือฟริเกตเรือรบหลวงมกุฎราชกุมารและชุดเรือรบหลวงปราบปรปักษ์การเปลี่ยนระบบอาวุธและระบบควบคุมการยิงให้แก่เรือรบหลวงตาปี เรือรบหลวงมกุฎราชกุมารเป็นระบบดิจิทัล ตำแหน่งสำคัญได้แก่ราชองครักษ์พิเศษ ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมอิเล็กทรอนิกส์ รองผู้อำนวยการอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า รองผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ด้านชีวิตครอบครัวพลเรือเอกไพบูลย์สมรสกับศาสตราจารย์กิติคุณ ดร.กาญจนานาคสกุล มีบุตรธิดารวม 3 คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 วันนี้เวลา 17:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงเปิดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 โอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดร้านกาชาดออนไลน์เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรจำนวน 12 ราย จากนั้นทรงพระดำเนินไปทรงสัมผัสลูกไอบอลเปิดงานกาชาดออนไลน์และเปิดแพรกลุ่มป้ายนิทรรศการงานกาชาดที่สวนลุมพินีภายใต้แนวคิด Connectivity of Giving ให้ด้วยใจไร้พรมแดน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงโขนชุดการให้ไร้พรมแดนบนแพลตฟอร์มออนไลน์และทอดพระเนตรกิจกรรมบนแพลตฟอร์ม www.ngankachad.com อาทิร้านโครงการสวนพระองค์ ร้านที่ชนะการประกวดออกแบบร้านกาชาดออนไลน์ งานกาชาดประจำปี 2563 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 29 ธันวาคมนี้ โดยสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย พัฒนารูปแบบการจัดงานกาชาดจาก on ground สู่ออนไลน์บนแพลตฟอร์ม www.ngankachad.com เพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 งานกาชาดเป็นมหกรรมรื่นเริงจัดมากว่า 90 ปี มีกิจกรรมที่หลากหลายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เพื่อระดมทุนหาเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ประสบภัยพิบัติ สำหรับกิจกรรมบนแพลตฟอร์มออนไลน์ www.ngankachad.com อาทิ การประกวดออกแบบร้านกาชาดออนไลน์ การประกวดขวัญใจงานกาชาดออนไลน์ พร้อมกันนี้ยังได้รวบรวมสินค้าหลากหลายประเภทอาทิ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากโครงการสวนพระองค์ สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน สินค้าอุปโภคบริโภค ของที่ระลึก ซื้อผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ นอกจากนี้ยังได้ร่วมทำบุญผ่านการซื้อสินค้าที่ระลึกงานกาชาดออนไลน์ เสื้อโปโล กระเป๋าผ้า กระบอกน้ำ หรือจะร่วมทำบุญผ่านการเติมชุด ทานน้ำใจ สะสมบุญสมทบทุนช่วยกาชาด โดยซื้อสลากกาชาดเพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งจะออกสลากในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ วันนี้เวลา 10:55 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสรารีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานราชวินิตร่วมใจ 2563 ณ หอประชุมโรงเรียนราชวินิตซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 44 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชวินิตเมื่อปี 2509 เพื่อเป็นต้นแบบในการให้การศึกษาและปรับปรุงด้านวิชาการรวมทั้งการบริหารการศึกษาโรงเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศอันสอดคล้องกับชื่อพระราชทานว่าราชวินิตที่หมายถึงสถานที่อบรมกุลบุตรกุลธิดาให้เป็นคนดีตลอดจนเพื่อให้ผู้ปกครองครูนักเรียนและศิษย์เก่าร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการจัดกิจกรรมเพื่อการศึกษาหาทุนสนับสนุนการพัฒนาการเรียนการสอนโอกาสนี้มอบเข็มเกียรติคุณแก่ครูและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นนักเรียนดีเด่นผู้ช่วยเหลืองานสมาคมผู้ปกครองดีเด่นและผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน จากนั้นชมการแสดงโขนราชวินิตร่วมใจถวายพระพร นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการศาสตร์พระราชาพัฒนาเด็กดีศรีราชวินิตคิดสร้างสรรค์ที่น้อมนำศาสตร์พระราชามาจัดทำเป็นหลักสูตรเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในแต่ละกลุ่มสาระวิชาทั้ง 8 วิชาในปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัล IQA Award ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษระดับยอดเยี่ยม ซึ่งกิจกรรมในปีนี้เป็นกิจกรรมเพื่อการศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้ปกครองครูนักเรียนและศิษย์เก่าได้ร่วมบำเพ็ญประโยชน์หารายได้สนับสนุนพัฒนาการเรียนการสอน ปัจจุบันโรงเรียนราชวินิตมีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 2,433 คน
นับเป็นครั้งที่ 44 ค่ะ วินิตให้เจริญก้าวหน้ามาก นำเสนอ ภาษาไทยน้อมนำศาสตร์พระราช
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ